ดู ดูดูดู ดูดูดู แอะ โอเคท่านผู้ชมสวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปตามหาสมบัติในพีระมิดวันนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปดูกันเลย จึ๊บโอเค เราต้องขึ้นมาซะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันขึ้นก่อนโอ้ขึ้นมาแล้ว ดำดิ่งสู่โลก ย่า ไปกันเลย ไปเราต้องขับไปให้ถึงจึ๊บ ฉันขอเวลาขับไปสักก่อนนะ อุ้ยนี่มันหมู่บ้านอะไรวะ เฮ้ยฉันขอไปกินน้ำก่อนเอ๊ะเหนื่อยเหนื่อยไปกินน้ำไปกินน้ำเย้เย้ไปกินน้ำ เย้ฉันไปกินน้ำก่อน โอ้อุกะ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 เฮ้ยอะไรวะเจ้าลิงอุกะอุกะแกแก แกอย่ามาเอาสมบัติที่นี่อู้ โอ้ยไอ้ลิงบ้าเฮ้ยอย่าไปลงกับไอ้ลิงนี่เจ้าลิงบ้าอย่า โยด โอ้โหไปยันโน่นเลยโอ้โหได้ผู้ชมโอเค เฮ้ยฉันเจอพีระมิดในที่สุดฉันก็เจอสมบัติแล้วเย้เย้เย้ ที่เหลือก็แค่ขึ้นไปนะ เอ้ยอย่าขึ้นไปก่อนเอ้ยเออเออเออ เอ้ยอย่า เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยฉันไม่ให้แกเข้าไปหรอกเฮ้ยเจ้ากระบองเพชรบ้าอย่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 าเฮ้ย เจอ เปิดเกมมาก็ต้องมาฆ่ามดเลยเหรอเฮ้ยฉันลอยได้ เฮ้ยอย่า กระบองเพชร เมื่อกี้ฉันเจอเจ้ากระบองเพชรด้วย โอเคไม่มีแล้วสินะ โอเค ฉันกลับขึ้นไปอาจจะไม่มี อืด เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยฉันมาติดอยู่อะไรอะ เฮ้ย ฉันมาติดอยู่ที่ไหนเนี่ย What เฮ้ย มีอะไรเก็บ เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ แล้วฉันว่าเราไปสำรวจก่อนนะเฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้มีฉันมีกล่องเย่เย่ โอเคฉันว่าเราต้องไปกันแล้วล่ะ โอเคเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห ห้องนี้มันมีอะไรอะ ว้าว เฮ้ยห้องนี้มันมีอะไรอะ What the fuck ห้องนี้มันอาจจะมี ตัวอะไรก็ได้ ฉันว่ามาดูห้องนี้ดีกว่า อืม เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าสงสัยอะ What นี่มันของ ฉันได้ของฟรี อะไรเนี่ย สวัสดีครับทุกคนต้องเดิน นี่คือเดินยายเฮ้ยตุ๊ดติดตุ๊ดติดเฮ้ยอยู่ดีๆปุ่มมันก็ขยับเองได้ วัดแค่นั้น เฮ้ย ยายอย่างนั้น เราเชียวคุณเตรียมตัวออกได้ เฮ้ยฉันจะเตรียมตัวออกแล้วยาเฮ้ยในที่สุดฉันก็มาถึงบ้านสักทีไอเย่เย่เย่ไอเย่เย่เย่ ไอเจ้าบุ๋มบุ๋มไอเจ้าบุ๋มบุ๋ม ก็สนุกกันแค่นี้นะครับขอบขอบคุณนะครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ โอเคเราจะเจอกันใหม่ ในวันหน้า แล้วเราก็จะกลับมากวนตีนต่อ โอ้โห คลิปจะจบแล้วนะแล้วไปก่อนยี่ยิงแม่งเลย